Okay. Yeah.
เวณปราสาทตาเมือนธมตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ว่าเมื่อวานที่ผ่านมาครับพันเอกภาคภูมินภากาศผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจที่ 2พร้อมผู้บังคับบัญชาและกำลังพลพันร้อย21เข้าพบปะกับพลเอกเตียเซยฮารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาผู้บังคับบัญชาของกัมพูชาและกำลังทหารในพื้นที่ที่เดินทางมาที่ปราสาทตาเมือนธมตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ทั้งนี้ครับได้มีการพูดคุยและทักทายสอบถามข้อมูลความเป็นอยู่ทั่วไปในพื้นที่พร้อมทั้งสอบถามข้อมูลจำนวนนักท่องเที่ยวทั้งสองประเทศรวมถึงความเป็นอยู่ของทหารทั้งสองฝ่าย ทั้งให้ดำรงมิตรภาพที่ดีต่อกันจากนั้นครับได้เดินทางเข้าชมปราสาทตาเมืองโทมพร้อมสักการะและก็ถ่ายภาพที่เป็นที่ระลึกร่วมกันบริเวณหน้าปราสาทโดยทั้งทหารไทยและทหารของกัมพูชามีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสและเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันไปชมคลิปภาพบรรยากาศกันครับ
สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับ คลิปนี้ครับก็ท่านได้ดูคลิปต้นทางแล้วใช่ไหมครับ ดูเล่ห์เหลี่ยมของเขมร ดูเล่ห์เหลี่ยมของเขมร เขาเอาจริงเอาจังมากครับ คนไทยลองดูครับพวกเขาเอาจริงเอาจังมากครับ เขาไม่ว่างเว้นเลยนะครับ เขาไม่ว่างเว้นเลย ก็พานักเรียนมาร้องเพลงชาติเดี๋ยวก็พาชาวบ้าน มาร้องเพลงชาติเดี๋ยวก็พาทหารมาร้องเพลงชาติ เดี๋ยวก็นักการเมืองคนนั้นคนนี้มาเยี่ยม มาขึ้นมาเยี่ยม ให้เห็นว่านี่คือของฉัน เดี๋ยวก็มาไล่ทหารออกจากพื้นที่ด้วยความกลาง ไม่ให้มาเหยียบ จะยิง ยิงก็ยิง จากนั้นพอไทยหึมหึมขึ้น ไปคุยกัน ก็อ่อนลง จากนั้นก็มาอีกแล้ว ทีนี้เมื่อไทย จะเอาจริง คิดว่าจะเอาสแลนหรืออะไรเนี่ยไปกั้นก็สร้างความไม่พอใจ แล้วก็ส่งทหารใหญ่ๆมาคนแล้วคนเล่าทหารใหญ่ๆมาคนแล้วคนเล่า คือเหมือนกับว่าพื้นที่หนึ่งประเทศหนึ่งเขา มาแทบทุกคนแล้ว มาวันต่อวันติดติดติด ประเทศไทยมีแต่ทหาร ประเทศไทยมีทหารใหญ่ท่านหนึ่งไปก็แค่พันโทพันเอก แต่เนี่ย แต่เขมรเดี๋ยวก็รัฐมนตรี เนี่ย พลเอกของเขมรมาเนี่ย พลเอกของเขมรนะฮะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ตำแหน่ง ยศพลเอก ก็มาอีกแล้วครับ พอไทยจะเอาจริง พอไทยจะเอาจริงสังเกตนะพอไทยจะเอาจริง มันจะส่งคนใหญ่ๆมา แล้วพูดยังไงครับ ขอรักษามิตรภาพที่ดีต่อกันขอรักษามิตรภาพที่ดีต่อกัน ก็แสดงว่ามันรู้ว่าเป็นที่ของไทย ถ้าทำอะไรไปมากมายแล้วไทยโมโห ขึงไม่ให้ขึ้นมาจากที่ต่ำ ไม่ให้ขึ้นมาจากที่ต่ำ มันก็ส่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมาเลยระดับพลเอก มาบอกว่า เราจะขอรักษามิตรภาพที่ดีต่อกัน เดี๋ยววันอาทิตย์นี้นะครับได้ข่าวว่าจะมีกลุ่มคนจะไปร้องเพลงชาติ จะไปร้องเพลงชาติไทย อยู่ที่ปราสาทตาเมืองถม นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ นี่แหละครับประเทศเขมรครับ เขาปลูกฝังเขาทำอะไรเขาจะทำอย่างจริงจังเขาจะเอาอะไรเขาก็จะเอาอย่างจริงจังเขาจัดเวรยามกันมาเฝ้า เขาจัดเวรยามกันมาเยี่ยม ร้องเพลงชาติเป็นหลายร้องเพลงชาติแล้ว นึกว่ามันทำเล่นมันเอาจริงเอาจัง เดี๋ยวก็นักการเมืองเดี๋ยวก็อะไรมาเยี่ยมแทบทุกวัน เพื่อจะทำอะไรครับเพราะว่าถ้ามันมีการเคลื่อนไหวว่ามีคนสำคัญมาเยี่ยมมันก็จะทำให้ตรึงกำลังทหารไว้ได้ ไม่รู้นะระหว่างที่มันตรึงกำลังทหารมากมายเนี่ยมันวางอะไรไว้บ้าง มันอ้างได้ไงว่าคนสำคัญมาเยี่ยมปราสาทตาเมืองธม มันก็จะขนทหารขึ้นมา ทีนี้หลังๆหลังจาก ทหารไทยหึ่มทหารไทยจะเอาจริง จะสั่งปิด มันก็ยังมาเยือนอีก ส่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมาเลยนะ ทีนี้ มันก็จะทำให้มันเอาทหารขึ้นมามากมาย ทหารขึ้นมามากมายในภาพนี้เนี่ย ทหารเขมรมีมากกว่าทหารไทย พอทหารไทยจะเอาจริง มันบอกว่า ขอรักษามิตรภาพที่ดีต่อกันผมถามนะครับ วันนี้ มันเป็นอย่างนี้ มันอยากได้แต่เพราะไทยจะเอาจริง มันทำเป็นดีต่อกัน แล้วประเทศไทยเชื่อ ประเทศไทยเชื่อประเทศนี้เหรอ มันขึ้นมาจากที่ต่ำถ้าไทยขวางไว้เลย ไม่ให้ขึ้นมาจากที่ต่ำมันก็จะคล้ายๆที่เขาพระวิหารครับมันขึ้นมาทางต่ำ ถ้าเราปิดไม่ให้ขึ้นมาทางต่ำมันจะทำยังไงอ่ะ มันรู้จักสันปันน้ำไหมพลเอกเนี่ย นี่แหละครับ โหนะฮะ เขาขยันมาเหลือเกินนะมีแต่ทหารก็ยศใหญ่ๆมาเรื่อย รัฐมนตรีก็มาเรื่อยสสก็มา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็มา มันมายังกับว่าปราสาทตาเมืองธมเนี่ยเหมือนตลาดสดตลาดนัดนะ เดี๋ยวก็เมียคนสำคัญ ของรัฐบาล มาเยี่ยมแทบทุกวัน ผมบอกแล้วครับถ้ามีคนสำคัญมาเนี่ยมันจะอ้างเพื่อจะให้ทหารขึ้นมา ที่ปราสาทตาเมืองธม เพราะตอนนี้ประเทศไทยเพราะตอนนี้มันรู้ว่าทหารไทยเอาจริง ทหารไทยมาเยอะ มันก็ยิ่งหาวิธีที่จะให้ทหารมันมาเยอะ ในภาพนี้ฮะ มันพาทหารมาเยอะมากอาจจะบอกว่า เพราะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมันมา มันก็เลยขนทหารมาเพียบ แทบจะไม่เห็นทหารไทยเลย ในพื้นที่นี้นะครับ ที่เขตสันปนามเนี่ยนะฮะ พื้นที่ของไทยจะได้เปรียบมันสู้อย่างไรมันก็แพ้ครับ มันสู้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราอยู่ที่สูง สันปันน้ำเนี่ย ปราสาทนี้อยู่ที่สูง นะ ดังนั้นเรื่องนี้ครับ ตอนนี้มันบอกว่า ขอรักษามิตรภาพ แต่มันเสือกมาร้องเพลงชาติอยู่บ่อยๆ ย้ำนะครับว่าประเทศไทยคนไทยสามารถไปแสดง ความเป็นเจ้าของได้เสมอ ได้ตลอดเวลา ถ้าเป็นอย่างนี้อยู่ครับ แสดงว่าเขมรมันพยายามที่จะใกล้ชิดไว้ก่อน นะใกล้ชิดไว้ก่อนเพื่อให้คนไทยเรียกว่าคงแบบนี้ไว้ อย่าเพิ่งให้คนไทยประกาศเป็นของตัวเอง เราใกล้ชิดไว้ก่อนให้รักษามิตรภาพ รักษามิตรภาพอย่างไรเพราะว่าปราสาทตาเมืองถมเนี่ยอยู่ในเขตสันปันน้ำมันเป็นของไทย มันจะ มาแจมได้ยังไง มันจะมาแจมได้ยังไง ถ้าบอกว่ารักษามิตรภาพแสดงว่ามันขอแจมปราสาทตาเมืองธมไปก่อน โอกาสหน้าค่อยว่ากัน โอกาสหน้าค่อยว่ากัน แน่นอนครับถ้ามันไม่ชัดเจนอย่างเงี้ย คำว่ารักษามิตรภาพก็คือฉันขอร่วมกับปราสาทตาเมืองธมก่อนนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน วันนี้ไม่ลบพรุ่งนี้ก็ลบพรุ่งนี้ไม่ลบแสดงว่าปีหน้าก็ลบ ปีหน้ายังไม่ลบปีถัดไปอาจจะลบ เพราะมันยังไม่ยอมรับ ว่าเป็นของไทย นี่คือปัญหาของปราสาทตาเมืองธมครับผม โอเคครับ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ